สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านของชาวเขาเผ่าขมุนะคะ ที่เมืองกาสี แขวงวังเวียง ประเทศสปป.ลาวนะคะ พี่น้อง ในหมู่บ้านนี้ก็มีบ้านทันสมัยอยู่นะคะ มีให้เห็นนะคะ บ้านที่ทันสมัย อาจจะเป็นบ้านคนที่พอมีพลังที่จะสร้างนะคะ ก็มีบ้านทันสมัยอยู่ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แต่บ้านที่ยังอยู่กันแบบเรียบง่าย ก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ในหุบเขาแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวสมสมจะพาพี่น้องไปชมข้างล่างนะคะ ที่นี่มีลำธารเล็กๆนะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะคะ เป็นลำธารเล็กๆ ถนนก็ใช้ได้เลยนะคะ ตัดมาลาดยางอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งนาที่คิดว่าเขาคงทำนาข้าวเหนียวกันนะคะ บริเวณนี้หรือว่าแถวนี้ทานข้าวเหนียวนะคะ ไม่มีข้าวเจ้าเลย ข้าวเหนียวล้วนๆนะคะ มีบ้านที่ทันสมัยมาปลูก เท่าที่เห็นตลอดทางที่มาก็มีหลายหลังแล้วนะคะ มีพอสมควรทีเดียวที่ออกมาอยู่ติดถนนแล้วก็เป็นบ้านที่ทันสมัย ตรงนี้ก็จะมีวัวควายอยู่นะคะ ในทุ่งนาแห่งนี้ ไกลๆนู้นก็ปลูกผักนะคะ เขาปลูกผักพวกกะหล่ำ พวกฟักทอง แตงอะไรพวกนี้ค่ะ บนภูเขาก็จะเตรียมพื้นที่เพื่อจะปลูก เขาเรียกสาลี ซึ่งสมสมคิดว่าน่าจะเป็นข้าวสาลีนะคะ แต่เขาเรียกสั้นๆว่าทำไร่สาลีนะคะ แต่สมสมไม่เห็นนะคะ ว่าสาลีที่เขาว่านั้นคืออะไรนะคะ ค่ะ ก็จะมีลำธารมีน้ำไหลมาทั้งปีนะคะ ที่นี่ไม่อดน้ำเลย มีน้ำตลอดนะคะ นี่คือชาวขมุนะคะ เขากำลังจะเดินไปทำไร่ที่ภูเขาฝั่งนู้นนะคะ เขาไม่ค่อยพูดภาษาเวียงนะคะ เขาจะพูดแต่ภาษาขมุ แต่เขาฟังออกนะคะ เขาฟังออก เขารู้เรื่องที่เราพูดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตชนบทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆ ก็จะมีชนบทให้เราได้เห็นทุกๆประเทศเลยนะคะ ประเทศสปป.ก็มีชนบทที่เป็นเทือกเขาหุบเขานะคะ ซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ของประเทศสปป.ก็จะเป็นหุบเขานะคะ เนี่ยค่ะ ลำธารน้ำเล็กๆแห่งนี้แหละค่ะ ที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านทั้งเมืองกาสีนี่นะคะ ก็จะได้น้ำจากลำธารเล็กๆแบบนี้ค่ะ ไหลตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใสมากๆนะคะ วิวทิวทัศน์ทั่วไปถ้าลบหมอกควันออกไปงดงามมากๆค่ะ ที่ประเทศสปป.นะคะ มีโอกาสก็แวะไปเที่ยวชมกันนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจที่มีให้สมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็พาพี่น้องตะลุยเมืองกาสีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป พบกันคลิปหน้าสมสมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ พี่น้องค่ะ คอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ